ถ้าบอกว่ามีของหนึ่งชิ้นที่ราคาเท่ากับคอนโดทั้งตึก หรือแพงพอจะซื้อเครื่องบินเจ็ตได้หนึ่งลำ คุณจะเชื่อไหมครับ วันนี้มิกพามาดู สิบ ของหายากที่เคยถูกประมูลได้ราคาสูงที่สุดในโลกจากหลายวงการ ทั้งฟอสซิล เพชร รถ super collector เหรียญกษาปณ์ การ์ดกีฬา สแตมป์ วิสกี้ และ comic ระดับตำนาน เราจะค่อยๆไต่ราคาจากถูกสุดของ list ไปสู่แพงสุดของคลิป เพื่อให้เห็นภาพพลังของความหายาก เรื่องเล่า และผู้ซื้อระดับโลกว่าขับเคลื่อนราคาได้โหดขนาดไหนครับ ก่อนเริ่มขอวางกรอบสั้นๆครับ หนึ่ง เราอ้างอิงราคาจากการประมูลจริงที่ยืนยันได้ สอง คลิปนี้ตั้งใจไม่รวมภาพวาดศิลปะระดับร้อยล้านดอลลาร์ เพื่อโฟกัสหมวดอื่นให้ชัดเจนครับ สาม ราคาที่พูดถึงคือราคาปิดประมูลรวมค่าธรรมเนียมตามที่แหล่งข่าวระบุณวันนั้นๆ และสุดท้ายราคาตลาดของสะสมขึ้นลงได้ตามเศรษฐกิจ กระแส และผู้เล่นรายใหญ่ครับ เริ่มกันที่อันดับ สิบ ครับ The Macallan หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก Valerio Adami วิสกี้ที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ ประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ สองพันยี่สิบสาม Sotheby's London นี่คือขวดวิสกี้ที่คนในวงการเรียกกันว่าพระเจ้าของวิสกี้ Macallan หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ฉลากศิลปิน Valerio Adami หนึ่งในไม่กี่สิบขวดที่บ่มมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก และบรรจุขวดปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ขวดนี้ทำสถิติโลกที่ลอนดอน ราคาราว สองจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สองจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ กลายเป็นขวดไวน์สปิริตที่แพงที่สุดเท่าที่เคยมีการประมูลครับ ความน่าสนุกคือราคานี้ไม่ได้ได้มาจากรสชาติอย่างเดียว แต่มาจากเรื่องเล่า ความหายากสุดโต่ง ผลิตน้อยมาก สภาพและประวัติการเก็บรักษา รวมถึงความเป็นตำนานของซีรีส์ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ที่ทุบสถิติซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาหลายปี ใครชนะการประมูลไม่ได้ซื้อแค่วิสกี้ แต่ซื้อประวัติศาสตร์ในขวดครับ อันดับ เก้า Action Comic Number One หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด comic เปิดตัวซูเปอร์แมน หก ล้านดอลลาร์ สองพันยี่สิบสี่ Heritage Auction นี่คือเล่มที่ทำให้โลกได้รู้จักซูเปอร์แมนฉบับ Action Comic Number One สภาพ Certified Guarantee Company ซี จี ซี แปดจุดห้า จากสาย Kansas City Pedigree ปิดที่ หก ล้านดอลลาร์ เมื่อเมษายน สองพันยี่สิบสี่ ทำสถิติ comic แพงที่สุดตลอดกาลทันที คิดง่ายๆ คนชนะประมูลซื้อจุดกำเนิดซูเปอร์ฮีโร่ยุคใหม่ใส่กล่องกลับบ้านครับ เหตุผลที่มันแพงมาก เพราะเล่มนี้ทั้งเก่า หายาก สภาพสูง และคือเล่มแรกที่ประกาศว่าโลกใบนี้มีซูเปอร์ฮีโร่ชื่อซูเปอร์แมน เป็นของสะสมที่เชื่อมแฟนหนัง แฟน comic นักลงทุน และพิพิธภัณฑ์เข้าด้วยกันในชิ้นเดียวครับ อันดับ แปด British Guiana วัน ซี Magenta ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก สแตมป์หนึ่งเดียวในโลก แปดจุดสาม ล้านดอลลาร์ สองพันยี่สิบเอ็ด Sotheby's นิวยอร์ก ถ้าของสะสมคือการตามหาความ unique สแตมป์ชิ้นนี้คือพระเอก เพราะมันมีแค่หนึ่งดวงบนโลกจริงๆ สแตมป์หนึ่งเซนจาก British Guiana ถูกสแตนลีย์ กิบบอนคว้ามาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ราคา แปดจุดสาม ล้านดอลลาร์ และประกาศให้คนทั่วไปถือหุ้นเศษส่วนร่วมเป็นเจ้าของได้ด้วยครับ สแตมป์ชิ้นนี้อยู่ในมือเศรษฐีและพิพิธภัณฑ์มาแล้วหลายรุ่น การถือครองคือเรื่องเล่าและเกียรติยศ คนซื้อไม่เพียงได้วัสดุกระดาษเล็กๆ แต่ได้ตั๋ว วี ไอ พี ไปยังหน้าประวัติศาสตร์ของดวงตราไปรษณีย์โลกครับ อันดับ เจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง Topps Mickey Mantle เอส จี ซี เก้าจุดห้า การ์ดเบสบอลที่แพงที่สุด สิบสองจุดหก ล้านดอลลาร์ สองพันยี่สิบสอง Heritage Auction นี่คือ Holy Grail ของ sport card รุ่น หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง Topps ของ Mickey Mantle ที่ได้เกรด เก้าจุดห้า จาก เอส จี ซี ซึ่งถือว่าสวยระดับสุดทาง ปิดไปที่ สิบสองจุดหก ล้านดอลลาร์ ทำลายสถิติการ์ดกีฬาของที่ระลึกกีฬาในเวลานั้นทันทีครับ ทำไมการ์ดกระดาษถึงแพงกว่ารถสปอร์ตบางคัน เพราะมันเป็นตัวแทนของยุคทองของ hobby กีฬา ผสานความหายากสภาพไร้ที่ติ และฐานแฟนทั่วโลก ผลรวมคือทุนทางวัฒนธรรม ตัวเลขจริงบนเวทีประมูลที่หนุนราคาพุ่งครับ อันดับที่ หก หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม Double Eagle เหรียญทองคำสหรัฐที่ถือได้เพียงเหรียญเดียว สิบแปดจุดเก้า ล้านดอลลาร์ สองพันยี่สิบเอ็ด Sotheby's นิวยอร์ก เหรียญ ยี่สิบ ดอลลาร์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม รุ่นต้องห้าม ที่กฎหมายเคยไม่ให้ครอบครองส่วนตัว เกิดมาเพื่อเข้าสู่ตู้หลอมในยุคยกเลิกมาตรฐานทองคำ แต่มีหนึ่งเหรียญที่ได้รับการทำให้เป็นเงินที่ใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายอย่างถูกต้อง เลยเป็นเหรียญเดียวที่เอกชนถือครองได้จริง และถูกขายที่ สิบแปดจุดเก้า ล้านดอลลาร์ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ นี่คือกรณีศึกษาระดับตำรากฎหมาย ประวัติศาสตร์การเงิน และสภาพหายาก รวมพลังกันจนราคาพุ่งขึ้นเป็นเหรียญแพงที่สุดในโลก คนซื้อไม่ได้ซื้อทองคำหนึ่งออนซ์ แต่ซื้อสิทธิ์ในการครอบครองปาฏิหาริย์ทางกฎหมายครับ อันดับ ห้า Patek Philippe Grandmaster Chime Reference หกพันสามร้อย เอ ศูนย์หนึ่งศูนย์ Only Watch สองพันสิบเก้า นาฬิกาข้อมือแพงสุดในประวัติศาสตร์ประมาณ สามสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ สองพันสิบเก้า เจนีวา นี่คือ Patek Philippe รุ่นพิเศษ ตัวเรือนสแตนเลส ผลิตชิ้นเดียวเพื่อการกุศล Only Watch สองพันสิบเก้า ที่ทุบสถิตินาฬิกาข้อมือด้วยราคาประมาณ สามสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ จุดเด่นคือฝั่งหนึ่งหน้าปัดแซลมอน อีกฝั่งดำ พลิกได้ และรวม ยี่สิบ complication ในเรือนเดียว ความ unique บวกแบรนด์ luxury ระดับโลก ผลคือราคาที่ทั้งวงการต้องจำครับ คำถามยอดฮิต ทำไมสแตนเลสถึงแพงกว่าทอง ที่จริงไม่ใช่วัสดุที่ชี้ขาดครับ แต่เป็นเรื่องเล่าและความเป็นหนึ่งเดียว ถ้าอยากได้รุ่นนี้แบบเดิมไม่มีทางนอกจากย้อนเวลาไปงานประมูลวันนั้นได้เลยครับ อันดับ สี่ Stan โครงกระดูกไทแรนโนซอรัสเร็ก สามสิบเอ็ดจุดแปด ล้านดอลลาร์ สองพันยี่สิบ คริสตี้ นิวยอร์ก Stan เคยเป็นแชมป์ฟอสซิลและไดโนเสาร์แพงสุดของโลก ด้วยราคาปิด สามสิบเอ็ดจุดแปด ล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบ ก่อนจะถูกทำลายสถิติโดยพี่ใหญ่ใน list เดียวกันช่วงหลัง ขายไปแล้วก็มีดราม่าทั้งการย้ายที่จัดแสดงและข้อถกเถียงเรื่องฟอสซิลเอกชน แต่สุดท้าย Stan ก็ได้บ้านใหม่ในพิพิธภัณฑ์อาบูดาบีครับ เรื่องที่น่าคิดคือฟอสซิลสำคัญควรอยู่ที่พิพิธภัณฑ์หรือมือเอกชนดี นักอนุรักษ์บอกว่าควรให้สาธารณะเข้าถึง แต่เงินภาคเอกชนก็เป็นพลังสำคัญที่ทำให้การขุดค้นและบูรณะเกิดขึ้นจริง ประเด็นนี้เลยไม่มีคำตอบเดียวชัดๆครับ อันดับ สาม Apex โครงกระดูก Stegosaurus ที่แพงที่สุด สี่สิบสี่จุดหก ล้านดอลลาร์ สองพันยี่สิบสี่ โซเทบี นิวยอร์ก ปี สองพันยี่สิบสี่ โลกสะเทือนอีกครั้งเมื่อ Apex Stegosaurus ขนาดใหญ่และครบถ้วนมาก ถูกประมูลไปที่ สี่สิบสี่จุดหก ล้านดอลลาร์ ทุบสถิติฟอสซิลแพงสุดทันที รายงานยังระบุผู้ชนะคือเคนกริฟฟิน มหาเศรษฐีผู้ก่อตั้งซิตาเดล โดยตั้งใจให้ยืมจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์สาธารณะด้วยครับ นี่คือเคสที่ดีต่อภาพรวม เพราะเงินเอกชนช่วยพาของระดับชาติไปสู่พื้นที่สาธารณะได้เร็ว และทำให้เด็กๆได้เห็นของจริง ไม่ใช่ดูจากรูปในหนังสืออย่างเดียวครับ อันดับ สอง Ferrari สามสามศูนย์ แอล เอ็ม สองห้าศูนย์ GTO หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง รถที่แพงที่สุดจากการประมูลสาธารณะ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ห้า ล้านดอลลาร์ สองพันยี่สิบสาม อาร์ เอ็ม Sotheby's New York หมายเลขแชสซี สามเจ็ดหกห้า แอล เอ็ม คันนี้คือของหายากที่สุดในตระกูล จี ที โอ วิ่งในสนามแข่งยุค หกสิบ แล้วถูก restore อย่างประณีต มูลค่าของมันคือส่วนผสมระหว่างผลงานวิศวกรรมของสกาเลตติ ประวัติการแข่งขัน เอกลักษณ์รุ่นนี้ที่นักสะสมทั่วโลกยอมรับ จึงปิดที่ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสาม ครับ อยากให้เทียบง่ายๆ รถหนึ่งคันเท่ากับงบห้องวิจัยมหาวิทยาลัยเป็นปีๆ หรือเท่ากับฝูงซุปเปอร์คาร์ ยี่สิบถึงสามสิบ คันรวมกัน แต่สำหรับ collector ระดับท็อป มันคือหนึ่งคันในจักรวาลที่แทบไม่มีตัวแทนครับ อันดับหนึ่ง CTF Pink Star เพชรสีชมพู ห้าสิบเก้าจุดหกศูนย์ กะรัตที่แพงที่สุดในโลก เจ็ดสิบเอ็ดจุดสอง ล้านดอลลาร์ สองพันสิบเจ็ด โซเทบี ฮ่องกง เรามาถึงแชมป์สูงสุดของคลิป เพชร Pink Star ขนาด ห้าสิบเก้าจุดหกศูนย์ กะรัต เกรด Fancy Vivid Pink และ Internally Flawless ขายที่ฮ่องกง เจ็ดสิบเอ็ดจุดสอง ล้านดอลลาร์ ทำสถิติสูงสุดทั้งหมวดเพชรและอัญมณีในเวทีประมูลจนปัจจุบันยังยืนระยะสวยๆครับ ทำไมแพงขนาดนี้ เหตุผลคือหายากแบบสุดโต่ง ทั้งสี ความสว่าง ความสะอาด และขนาด เพชรชมพูระดับนี้เกิดขึ้นตามธรรมชาติน้อยมาก ยิ่งถึงระดับ Vivid Flawless และใหญ่ โอกาสเจอต่ำจนไม่ต่างกับฟ้าผ่าตรงจุดเดิมหลายครั้งครับ ก่อนจบมีขอแถมเกล็ดเพชรชมพูอีกรายการนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง มีวิลเลียมสัน Pink Star เพชรชมพู สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้ากะรัต ที่ขายไป ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ และทำสถิติราคาต่อกะรัตสูงสุดของอัญมณีด้วย เห็นชัดเลยว่า Pink Diamond มาแรงต่อเนื่องครับ แล้วทั้งหมดนี้สอนอะไรเราได้บ้าง หนึ่ง ความหายากทางกายภาพคือฐาน แต่เรื่องเล่าและสถานะทางวัฒนธรรมคือคูณสองของราคา สอง แพลตฟอร์มประมูลที่น่าเชื่อถือทำให้ราคากลายเป็นบรรทัดฐานให้ตลาดอ้างอิง และ สาม ผู้เล่นรายใหญ่ มหาเศรษฐี สถาบัน พิพิธภัณฑ์ เป็นตัวแปรสำคัญที่ขับเคลื่อนราคาแต่ละยุคครับ ถ้าถามว่าทำไมไม่รวมของบางชิ้น เช่น เสื้อแข่งเบสบอลของเบบรูธที่เคยทำ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งสอง ล้านดอลลาร์ คำตอบคือมิกอยากโฟกัสการ์ดกีฬามากกว่าเมโมราบิเลียประเภทเสื้ออุปกรณ์ เพื่อให้หมวดดูเทียบกันตรงๆ ส่วนฝั่งการ์ดปัจจุบันสถิติหลักที่ได้รับการยอมรับวงกว้างยังอยู่ที่ Mantle สิบสองจุดหก ล้านดอลลาร์ครับ ท้ายที่สุดราคาเหล่านี้ไม่การันตีว่าพรุ่งนี้จะสูงขึ้นเสมอไปครับ สิ่งที่การันตีได้คือเรื่องเล่าและบทบาทของชิ้นเหล่านี้ในประวัติศาสตร์มนุษย์ วันนี้เราเลยชวนมองมันเป็นหน้าหนึ่งของยุคมากกว่าป้ายราคาอย่างเดียวครับ ทีนี้มิจะพาไล่ตารางสรุป สิบ อันดับภายใน สอง นาที จัดจากแพงสุดไปถูกสุดนะครับ อันดับหนึ่ง เพชร CTF Pink Star น้ำหนัก ห้าสิบเก้าจุดหกศูนย์ กะรัต ราคา เจ็ดสิบเอ็ดจุดสอง ล้านดอลลาร์ ประมูลที่ Sotheby's ฮ่องกง ปี สองพันสิบเจ็ด ผู้ครอบครองคือ โชไตฟุก จิวเวลรี่กรุ๊ป ชิ้นนี้คือแชมป์ตลอดกาลฝั่งอัญมณีครับ อันดับสอง Ferrari สามสามศูนย์ แอล เอ็ม หรือ สองห้าศูนย์ GTO ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ราคา ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ห้า ล้านดอลลาร์ เคาะที่ อาร์ เอ็ม Sotheby's New York ปี สองพันยี่สิบสาม ผู้ชนะไม่เปิดเผยตัว รถไอคอนิกที่ยืนหนึ่งเวทีประมูลสาธารณะครับ อันดับ สาม ฟอสซิล Stegosaurus Apex ราคา สี่สิบสี่จุดหก ล้านดอลลาร์ ขายที่โซเทบี นิวยอร์ก ปี สองพันยี่สิบสี่ ผู้ครอบครองคือ เคนกริฟฟิน ตั้งใจให้สาธารณะได้ชมในพิพิธภัณฑ์ต่อครับ อันดับ สี่ Tyrannosaurus Rex Stan ราคา สามสิบเอ็ดจุดแปด ล้านดอลลาร์ ประมูลที่คริสตี้ นิวยอร์ก ปี สองพันยี่สิบ ตอนนี้สังกัด Department of Culture and Tourism อาบูดาบี เพื่อจัดแสดงใน Natural History Museum อาบูดาบีครับ อันดับ ห้า Patek Philippe Grandmaster Chime หกสามศูนย์ศูนย์ เอ ศูนย์หนึ่งศูนย์ ราว สามสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ งาน Only Watch ที่เจนีวา ปี สองพันสิบเก้า ผู้ชนะไม่เปิดเผยตัว เรือนเดียวในโลกที่ทำสถิตินาฬิกาข้อมือไว้ครับ อันดับ หก เหรียญทองคำสหรัฐ พันเก้าร้อยสามสิบสาม Double Eagle ราคา สิบแปดจุดแปดเจ็ดสอง ล้านดอลลาร์ โซเทบี นิวยอร์ก ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผู้ซื้อไม่เปิดเผย เป็นเหรียญเดียวที่เอกชนถือครองได้ถูกกฎหมายครับ อันดับ เจ็ด การ์ดเบสบอล พันเก้าร้อยห้าสิบสอง Topps Mickey Mantle เกรด เอส จี ซี เก้าจุดห้า ราคา สิบสองจุดหก ล้านดอลลาร์ Heritage Auction ปี สองพันยี่สิบสอง ผู้ชนะไม่เปิดเผย Holy Grail ของสายการ์ดกีฬาจริงๆครับ อันดับ แปด สแตมป์ British Guiana วัน ซี Magenta ราคา แปดล้านสามแสนเจ็ดพัน ดอลลาร์ ซอทบี นิวยอร์ก ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผู้ครอบครองคือ สแตนเล่ กิปปอน ดวงเดียวในโลกของจริงคำว่า rare ครับ อันดับ เก้า Comic Action Comic Number One เกรด ซี จี ซี แปดจุดห้า ราคา หก ล้านดอลลาร์ Heritage Auction ปี สองพันยี่สิบสี่ ผู้ซื้อไม่เปิดเผย เล่มที่เปิดจักรวาลซูเปอร์แมน และขึ้นเป็น comic แพงสุดครับ อันดับ สิบ วิสกี้ The Macallan พันเก้าร้อยยี่สิบหก ฉลาก วาเลริโอ อดามี ราคาประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ โซเทบี ลอนดอน ปี สองพันยี่สิบสาม ผู้ชนะทางโทรศัพท์ไม่เปิดเผยตัว ขวดเดียวที่ทุบสถิติไวน์สปิริตทั้งวงการครับ สังเกตได้ชัดว่าความหายากจริง สภาพระดับสุดทาง และเรื่องเล่าที่ทั้งโลกอิน คือ สาม ตัวคูณราคาที่วิ่งทุกหมวดเลยครับ เกรดเพชรวิลเลียมสัน Pink Star สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า กะรัต ทำสถิติราคาต่อกะรัตสูงสุดของอัญมณีเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ครับ ถ้ามองทั้งชาร์ตจะเห็น สาม พลังที่ขับราคาเสมอ คือความหายากทางกายภาพ สภาพ เกรด และเชนของการครอบครอง และเรื่องเล่าที่ฝังในวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์แมน T-Rex Ferrari GTO เพชรชมพู หรือวิสกี้ตำนานปี พันเก้าร้อยยี่สิบหก ทั้งหมดนี้ขายความรู้สึกที่จะบอกกับตัวเองได้ว่า เราได้จับต้องหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์จริงๆครับ ก่อนจะจากกันวันนี้มิกอยากจะบอกว่าพอได้อ่านคอมเมนต์เรื่องของหายากเก่าๆของไทยทั้งสองตอนแล้วดูเพื่อนๆเครียดกันมากๆเลยนะครับ วันนี้มิกเลยมีเรื่องเล่าอยู่หนึ่งเรื่องมาฝากเพื่อนๆครับ เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในโลกของเราอ่ะมีตำนานเล่าว่ามีลูกแก้วมังกรอยู่เจ็ดลูก กระจัดกระจายไปทั่วโลก ถ้าใครรวบรวมได้ครบอ่ะจะสามารถอัญเชิญเทพเจ้ามังกรชินลอนออกมาให้พรได้ จากนั้นลูกแก้วก็จะกลายเป็นหิน และกระจายตัวใหม่อีกครั้ง เชื่อกันว่าฝั่งโลกชุดแรกเนี่ยก็สร้างโดยเทพกามิ เดิมชินลอนให้พรได้ครั้งละหนึ่งข้อ ต่อมาก็ขยับเป็น สองถึงสาม ข้อแล้วแต่ยุค สรุปคือถ้ารวบรวมได้ครบเจ็ดลูกก็จะสามารถเรียกเทพเจ้ามังกรและขอพรได้จริงๆ เพื่อนๆเชื่อมิกไหมครับว่าตำนานเนี้ยเป็นเรื่องจริง ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อมิกมีหลักฐานให้ดูนะครับ คือมิกอะมีอยู่หนึ่งลูกครับ ลูกที่มีก็เป็นลูกสี่ดาว ได้มาสมัยเป็นนักเรียนทุนเรียนปริญญาโทด้านสเปซเทคโนโลยีอยู่ที่สวีเดน ตอนนั้นเป็นช่วงปิดเทอมฤดูร้อน มิกกับเพื่อนๆก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปหาลูกแก้วนะครับ แต่พวกเราก็ออกไปตามล่าหาแสงเหนือกันในช่วงปิดเทอมครับ มิกเจอลูกนี้อยู่ที่อหมู่บ้านในเขตเทศบาลมอสเคเนส ในเขตนอร์ทแลนด์ประเทศนอร์เวย์ พอกลับมาถึงไทยก็มีคนมาขอซื้อเหมือนกันครับ แต่มิกไม่ขาย ของชิ้นนี้ไม่ได้มีไว้ขายครับ มิกตั้งใจจะเก็บไว้ใช้เอง ตอนที่มนุษย์ต่างดาวมาบุกโลก และมนุษยชาติถูกทำลาย มิกอยากเอาไว้ชุบชีวิตเพื่อนๆที่ตายจากมนุษย์ต่างดาว และถ้าเพื่อนๆมีลูกแก้วแบบนี้เหมือนกัน มิกกล้ารับประกันได้เลยนะครับว่าเป็นของปลอม ไม่ต้องเอามาขายมิก มิกไม่ซื้อ เพราะของแท้หายากมาก มีแค่เจ็ดลูกเท่านั้น วิธีพิสูจน์ไม่ยากครับ ต้องใช้เรดาร์ในการบอกตำแหน่ง และเรดาร์ของแท้บนโลกมีเพียงสามเครื่องเท่านั้น สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ ลูกสี่ดาวอยู่กับมิก ลูกหนึ่งดาวอยู่กับเพื่อนมิกที่สวีเดน จุดท้าทายคืออีกห้าลูกที่เหลือกระจายตัวอยู่ในมหาสมุทรทั้งหมด เรดาร์บอกว่าลูกที่ใกล้สุดอยู่ในทะเลอันดามันครับ อย่างไรก็ฝากเพื่อนๆผู้ชมทัพเรือช่วยกันตามหาด้วยนะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ แล้วฝากคอมเมนต์ไว้ได้ว่าอยากจะให้มิกไปต่อหมวดไหน ของหายากในไทย หรือพระเครื่องเหรียญเก่าของสะสมท้องถิ่นที่มีเคสแตะระดับ สิบ ล้านบาท หรืออยากรู้เทคนิคผลิตเหรียญที่ทำให้ปลอมไม่ได้ในปี สองพันยี่สิบห้า มิกฝากกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆที่ชอบตำนานลูกแก้วมังกรเหมือนกัน แชร์ให้เด็กรุ่นหลังที่อาจจะยังไม่เคยได้ยินตำนานนี้ด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันในคลิปหน้าครับ